สวัสดีค่ะนักศึกษากศน.ที่รักทุกท่านวันนี้มาพบกับรายการจัดการศึกษาออนไลน์ผ่านรายการโทรทัศน์ดิจิทัลวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกับคุณครูนิสากรพันธิพัฒน์หรือเรียกสั้นๆว่าครูแหม่มนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะนำนักศึกษาไปเรียนรู้ในตอนที่2นะคะเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมค่ะ สรุปเนื้อหาวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมนะคะเป็นการพัฒนาตนเองให้ประสบผลสำเร็จสามารถอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นบุคคลในครอบครัวนะคะและชุมชนได้อย่างมีความสุขมีแนวทางในการพัฒนาได้อยู่บนพื้นฐานที่ว่ามนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาได้และเมื่อมนุษย์ได้รับการพัฒนาแล้วนะคะก็จะสามารถไปพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะต่อไปเราจะเรียนรู้กันต่อนะคะในเรื่องความรู้เบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมคุณครูคิดว่านักศึกษาคงคุ้นเคยและเคยได้ยินคำเหล่านี้บ่อยๆนะคะในชีวิตประจำวันของนักศึกษาเองนะคะเพราะล้วนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นนะคะคนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคมนะคะสังคมจะพัฒนาไปได้นั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนนะคะซึ่งเป็นองค์ประกอบของสังคมนั้นๆนะคะการพัฒนาชุมชนสังคมนะคะต้องเริ่มจากการพัฒนาคนเป็นอันดับแรกค่ะ การพัฒนาชุมชนนะคะก็ต้องยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญนะคะถ้าคนนะคะได้รับการพัฒนาแล้วนะคะการพัฒนาเรื่องอื่นๆก็เป็นไปได้อย่างง่ายดายและราบรื่นนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้นะคะเรื่องความหมายและความสำคัญนะคะของการพัฒนาตนเองและครอบครัวกันค่ะเราจะได้รู้ว่าทำไมเราต้องพัฒนาคนนะคะ ความหมายของการพัฒนาตนเองนะคะการพัฒนาตนเองก็คือแนวคิดที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตนนะคะให้สอดคล้องกับความคาดหวังของสังคมซึ่งมีนิยามความหมายที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ก็มีนิยามความหมายดังนี้นะคะ ค่ะสำหรับความหมายที่1นะคะการพัฒนาตนเองคือการที่บุคคลพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมเหมาะสมกว่าเดิมทำให้สามารถดำเนินกิจกรรมหรือการแสดงพฤติกรรมนะคะเพื่อสนองความต้องการแรงจูงใจหรือเป้าหมายที่ตนตั้งไว้ ความหมายที่2นะคะ การพัฒนาตนก็คือการพัฒนาศักยภาพของตนเองให้ดีขึ้นทั้งทางร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมเพื่อให้ตนเองนั้นเป็นสมาชิกที่มีประสิทธิภาพของสังคมเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นตลอดจนเพื่อการดำรงชีวิตอย่างสันติสุขนะคะของตนนะคะ ค่ะสำหรับการพัฒนาตนเองเพื่อเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีความสามารถนั้นเราต้องพัฒนาความเก่งใน3ด้านด้วยกันนะคะด้านที่1นะคะก็คือเก่งตนนะคะเก่งตนก็คือการเป็นผู้ที่หมั่นศึกษาหาความรู้นะคะเพื่อให้ตนเองนั้นรู้เท่าทันคนอื่นและรู้เท่าทันโลกมีความประพฤติการแสดงออกทางวาจาและอารมณ์ที่เหมาะสมมีจิตใจที่เข้มแข็งมีความกระตือรือร้นเป็นต้น ข้อที่2นะคะก็คือเก่งคนนะคะเก่งคนก็คือเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์นะคะที่ดีกับบุคคลอื่นนะคะมีพื้นฐานความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีตั้งแต่ในระดับครอบครัวนะคะเพื่อนฝูงความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ อันนี้จะทำให้เรานั้นเป็นที่รักและเป็นที่เอ็นดูของคนทั่วไปสามารถเข้ากับสังคมได้ง่ายและเมื่อปฏิบัติอย่างนี้แล้วนะคะเมื่อมีปัญหาผู้อื่นก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ข้อที่3นะคะเก่งงานนะคะคือคนที่ได้มีการศึกษาและรู้ลึกนะคะรู้จริงรู้กว้างนะคะเกี่ยวกับขอบเขตงานนะคะที่ตนเองทำนะคะเป็นคนที่มีความรักขยันในการทำงานมีความมุมานะและอุตสาหะทุ่มเทให้กับการทำงานคนประเภทนี้จะเป็นคนที่เจ้านายมีความเชื่อถือและมีคุณค่านะคะ และก็มีคุณค่ากับองค์กรนะคะทุกคนจะเห็นความสำคัญค่ะ การพัฒนาตนเองเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะในตัวเราเองนะคะในทางที่ดีขึ้นนะคะทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านพฤติกรรมวาจาและความคิดที่มีผลต่อความสัมพันธ์ในระดับบุคคลและผลการทำงานของเราค่ะ ค่ะความหมายของการพัฒนาตนเองนะคะนักวิชาการทั้งหลายนะคะได้ให้ความหมายของการพัฒนาตนเองนะคะซึ่งสรุปความได้ว่านะคะการพัฒนาตนเองคือการปรับปรุงด้วยตัวเองนะคะให้ดีขึ้นกว่าเดิมทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมเพื่อให้สามารถดำเนินตามเป้าหมายที่ตนเองตั้งไว้เพื่อให้การอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะได้อย่างปกติสุขเพื่อให้เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวชุมชนและสังคม ความสำคัญของการพัฒนาตนเองโดยทั่วไปทุกคนต่างต้องดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขทั้งในครอบครัวชุมชนสังคมปัจจัยก็คือการปรับปรุงและพัฒนาตนเองทั้งทางวิธีคิดการกระทำหรือพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมเพื่อให้สามารถปรับตนเองให้เข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีการพัฒนาตนเองมีความสำคัญซึ่งสามารถสรุปได้6ข้อดังนี้นะคะข้อที่1เป็นการเตรียมตนเองในด้านต่างๆเช่นร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมรวมทั้งสติปัญญาให้สามารถรับสถานการณ์ต่างๆได้ ข้อที่2มีความเข้าใจตนเองเห็นคุณค่าของตนเองสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถ 3. สามารถปรับปรุงการปฏิบัติตนและแสดงพฤติกรรมให้เป็นที่ยอมรับ ข้อ 4 สามารถกำหนดแนวทางการพัฒนาตนไปสู่เป้าหมายสูงสุดของชีวิตตามแผนที่เราวางไว้ ข้อที่ 5 เป็นแบบอย่างการพัฒนาของคนในครอบครัวชุมชนและสังคม สำหรับข้อที่ 6 นะคะเป็นการเตรียมคนให้มีความพร้อมในการดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมั่นใจมีความสุขและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนและสังคม แนวทางในการพัฒนาตนเองเป็นการพัฒนาตนเองให้ประสบผลสำเร็จสามารถอยู่ร่วมกับบุคคลต่างๆในครอบครัวและชุมชนได้อย่างมีความสุขมีแนวทางในการพัฒนาได้ซึ่งแบ่งได้เป็น5ข้อนะคะดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะเป็นการสำรวจตนเองเพื่อจะได้ทราบว่าตนเองมีคุณสมบัตินะคะที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างนะคะเพื่อเราจะหาแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นการสำรวจตนเองนั้นนะคะอาจทำได้หลากหลายวิธีเช่นการตรวจสอบตนเองด้วยเหตุผลนะคะด้วยเหตุและผลต่างๆนะคะการให้บุคคลใกล้ชิดนะคะช่วยดูช่วยสำรวจนะคะช่วยพิจารณาอย่างตรงไปตรงมานะคะเราจะได้พัฒนาตนเองได้ค่ะ ค่ะข้อที่2นะคะการปลูกฝังคุณสมบัติที่ดีงามนะคะเป็นการนำเอาแบบอย่างที่ดีของบุคคลสำคัญที่เราคิดว่าเราประทับใจนะคะหรือต้นแบบตัวแบบนะคะที่เรา จะสามารถนำมาเป็นตัวแบบให้เราปลูกฝังคุณสมบัติที่ดีให้กับตนเองนะคะปฏิบัติตามเขาให้ประสบผลสำเร็จสมหวังตามที่ตนเองคาดหวังเอาไว้ค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือการปลุกใจตนเองนะคะการปลุกใจตนเองให้มีความเข้มแข็งที่จะต่อสู้กับอุปสรรคด้านต่างๆนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะเมื่อตนเองมีจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่นนะคะก็สามารถต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะพร้อมทั้งดำเนินการพัฒนาตนเองให้บรรลุเป้าหมายสามารถทำได้หลายวิธีนะคะเช่นการนำตัวแบบของคนที่ประสบผลสำเร็จนะคะมาเป็นแบบอย่างการใช้อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะมาเป็นตัวกระตุ้นให้เราทำงานได้ดีขึ้นเป็นต้น ข้อที่ 4 การส่งเสริมตนเองนะคะเป็นการเสริมสร้างนะคะกำลังทั้งทางร่างกายกำลังของทางจิตใจนะคะให้จิตใจของเรานั้นเข้มแข็งนะคะเป็นการสร้างพลังทางความคิดนะคะที่สามารถปฏิบัติได้เช่นนะคะการเล่นกีฬาการออกกำลังกายนะคะการพักผ่อนการฝึกสมาธินะคะการเข้ารับการฝึกอบรมในเรื่องที่เราสนใจเป็นต้นสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะส่งเสริมตนเองได้ค่ะ ข้อที่5นะคะการลงมือพัฒนาตนเองนะคะการพัฒนาตนเองนั้นสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะคะเช่นการอ่านหนังสือเป็นประจำนะคะการร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนตามความสนใจการศึกษาดูงานการศึกษาต่อนะคะการพบปะเยี่ยมเยียนเพื่อนหรือไปเยี่ยมเยียนผู้รู้จักสนิทสนมการหมุนเวียนเปลี่ยนงานนะคะการทำงานร่วมกับผู้อื่นการพยายามฝึกฝนนิสัยที่ดีนะคะด้วยความสม่ำเสมอการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นนะคะเป็นต้นสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือการลงมือเพื่อพัฒนาตนเองทั้งสิ้น ค่ะที่คุณครูกล่าวมานั้นนะคะเป็นความหมายและความสำคัญของการพัฒนาตนเองนะคะเมื่อเราพัฒนาตนเองได้แล้วนักศึกษาคิดว่าเราต้องพัฒนาสิ่งใดเป็นลำดับต่อไป ถูกต้องนะคะคำตอบก็คือการพัฒนาครอบครัวนั่นเองค่ะต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องนี้กันค่ะ ความมั่นคงทางด้านครอบครัวนะคะหมายถึงการที่สมาชิกของครอบครัวนั้นนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะมีการเคารพมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันมีการร่วมรับผิดชอบในภาระต่างๆของครอบครัว เมื่อครอบครัวมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของมนุษย์นะคะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์สร้างหล่อหลอมพฤติกรรมนะคะความคิดทัศนคติแห่งความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ดังนั้นหน้าที่ครอบครัวจึงมิได้เป็นเพียงการกระทำแต่หากต้องเป็นการกระทำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรับผิดชอบในทุกๆด้าน ครอบครัวเป็นผู้สร้างกำหนดสถานภาพบทบาทและสิทธิหน้าที่ของบุคคลอันพึงปฏิบัติต่อกันเป็นสถาบันแห่งแรกในการถ่ายทอดวัฒนธรรมและพัฒนามนุษย์ให้มีคุณภาพความรักความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะจะเป็นพลังเชื่อมร้อยอันแข็งแรงที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์สังคมให้เข้มแข็ง ความสำคัญของการพัฒนาครอบครัวนั้นนะคะครอบครัวเป็นหน่วยย่อยของสังคมการพัฒนาสังคมมีจุดเริ่มต้นนะคะคือการพัฒนาคนบุคคลหากบุคคลในครอบครัวนั้นไม่ได้รับการพัฒนานะคะก็จะ สังคมนั้นก็จะพัฒนาได้ยากนะคะสำหรับคนในครอบครัวถ้าได้รับการพัฒนานะคะย่อมทำให้ครอบครัวนั้นเข้มแข็งนะคะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัวอื่นๆได้และหากครอบครัวส่วนใหญ่ในชุมชนพึ่งพาตนเองได้และต่างให้ความร่วมมือกันชุมชนนั้นย่อมเข้มแข็งและช่วยเหลือชุมชนอื่นๆได้ค่ะ เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองที่จะนำไปสู่การพัฒนาในด้านอื่นๆซึ่งก็คือการพัฒนาครอบครัวชุมชนสังคมนั้นนะคะคุณครูจะลองให้นักศึกษานะคะลองคิดและวิเคราะห์ดูซิว่า ข้อที่1นะคะการมีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะคะข้อที่2การมีความรักและศรัทธาในตนเองข้อที่3การรักและสนุกสนานในงานที่ทำนะคะ3สิ่งนี้นะคะนักศึกษาคิดว่า3สิ่งนี้ทำให้เราพัฒนาตนเองได้ดีขึ้นจริงหรือไม่นะคะนักศึกษาลองคิดดูนะคะ ค่ะโอเคนะคะเมื่อเราตั้งใจคิดวิเคราะห์แล้วนะคะนักศึกษาจะสามารถสรุปได้เลยว่านะคะข้อที่1การมีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะคะและก็ข้อที่2นะคะเราต้องมีความรักนะคะและศรัทธาในตนเองก่อนนะคะและข้อที่3นะคะรักและสนุกในสิ่งที่ทำนะคะ คุณครูคิดว่า3สิ่งนี้นะคะทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้ดีขึ้นนะคะนักศึกษาคิดเหมือนครูหรือเปล่านะคะดังนั้นเมื่อเรามี3สิ่งนี้ในตัวเองนะคะในการพัฒนาตนเองก็เป็นเรื่องง่ายนิดเดียวค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนค่ะ ความหมายของคำว่าพัฒนาชุมชนผู้รู้ได้ให้ความหมายไว้หลากหลายนะคะดังนี้นะคะข้อที่1การรวมตัวนะคะรวมกำลังของคนในชุมชนร่วมกันในการดำเนินการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้มีความแข็งแรงเป็นปึกแผ่นโดยความร่วมมือกันระหว่างประชาชนในชุมชนและหน่วยงานภายนอกข้อที่2นะคะเป็นกระบวนการที่ประชาชนร่วมกันดำเนินการกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้สภาพเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนมีความเจริญขึ้นกว่าเดิม ข้อที่3นะคะเป็นวิธีการสร้างชุมชนให้เจริญโดยอาศัยกำลังความสามารถของประชาชนและรัฐบาล ข้อที่4เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีการกำหนดทิศทางที่พึงปรารถนาโดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะคะซึ่งสามารถสรุปได้ว่าการพัฒนาชุมชนนั้นคือการกระทำที่มุ่งให้ปรับปรุงส่งเสริมให้กลุ่มคนที่อยู่รวมกันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะโดยอาศัยความร่วมมือจากประชาชนทุกคนในชุมชนและหน่วยงานต่างๆจากการอยู่ร่วมกันของครอบครัวหลายๆครอบครัวจนเป็นชุมชนความเป็นอยู่ของคนแต่ละครอบครัวย่อมมีความสัมพันธ์กันความสลับซับซ้อนและมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกันของบุคคลหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะประชาชนที่เป็นเจ้าของชุมชนที่เป็นเป้าหมายของการพัฒนานะคะต้องร่วมกันรับรู้ร่วมมือกันพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อความสงบสุขของสังคมนั้นๆค่ะจะเห็นได้ว่าหลักการพัฒนาชุมชนเป็นหลักการโดยทั่วไปที่มุ่งหวังให้ประชาชนร่วมมือกันพัฒนาชุมชนของตนเองโดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและสังคมมีชุมชนที่น่าอยู่เพราะฉะนั้นหากเราเป็นสมาชิกของชุมชนเราก็ควรเข้าไปมีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือกับชุมชนนั้นๆเช่นการร่วมการประชุมต่างๆและการประชุมต้องเป็นไปอย่างสร้างสรรค์แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันพัฒนาในทุกๆขั้นตอนเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ทุกฝ่ายร่วมกันกำหนดขึ้นนั่นเอง การพัฒนาชุมชนต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่เร่งรีบ จึงจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยมุ่งเน้นที่การพัฒนาคนก่อนเป็นอันดับแรกแล้วค่อยให้คนที่ได้รับการพัฒนานั้นไปพัฒนาครอบครัวชุมชนและสังคมต่อไป